ก่อนหน้านี้ผมเล่นไป ผมเจอโกงอมตะนะ แล้วปัจจุบัน เอ ไอ นะ เมื่อก่อนเวลาคนมันมี เอ ไอ ใช่ปะ แล้วเวลาคนเข้ามาคนก็จะมาแทนที่ เอ ไอ แต่ปัจจุบันนั้นไม่ใช่ ปัจจุบันนั้น ถ้าคนไม่มาก็จะมี เอ ไอ แล้ว เอ ไอ มันก็จะนับเป็นหนึ่งคน ใช่ พอมันนับหนึ่งคนปุ๊บ แต่คนธรรมคนจริงๆอ่ะแม่งเข้าไม่ได้ เกมปัญญาอ่อน <laughs> เกมปัญญาอ่อน เจออมตะ เจอ wallhack เจอทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ในวันเดียว คุ้มค่าเลย <laughs> จะเลิกเล่นไอ้ตรงนี้แหละ เจอทุกอย่าง ไม่ว่าเขาจะสร้าง patch แก้ไขอะไรยังไงมาขนาดไหนแล้ว แต่แม่งก็ยังนะ โอ้โห รถถังยิงเข้ามา ยิงคนอื่นแหละ แต่โดนเรา เล่นเล่นกับบอทอะ บอทมันเวลาโง่ก็โง่โง่ ยืนเฉยๆ ให้ศัตรูยิงใส่ แต่เวลาเราหลบซ่อนที่มิดชิด แม่งยิงทะลุทุกสิ่งทุกอย่าง ยิงหลบไม่ว่าหลบที่ไหนมันก็ยิงโดน เอ้ย ชิบหาย กดโซมาร์ก โอ้ my god จะกด mark รถถังเว้ย เพื่อเราจะได้ point อีกอัน เฮ้ย ฉันน่ะเบื่อตัวเองเหมือนกันนะ ปุ่ม ปุ่ม mark กับปุ่มกดออกอ่ะ มันคือใกล้กันมาก ใช่ เว้ย <laughs> พูดได้แค่นี้ให้รวย ไม่รู้ศัตรูมีข้างบนไหมแต่ก็ปาไปแล้วกัน เพื่อระเบิด เห็นแล้วล่ะ อยู่ที่ เออ เห็นแล้วล่ะ เห็นแล้วล่ะ หรือว่า อยู่ไหนว่า กล่องกระสุนศัตรูหรือก่อนเพื่อได้ point ห้าสิบ point ถ้าเป็นกล่องกระสุนศัตรูนะ ใช่ ได้ห้าสิบห้าว่ะ เพื่อนเกิดวันหัวเรา หลบไปสิฟะ เอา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 ยืนอัตโนมัติ what the fuck ไม่ได้กดเลย แก้ยิ่งบั๊กเยอะเกมเนี้ย เอาเอาอะไรวะ บาซูก้าสวัสดีเพื่อนยิงโชว์หน่อยโอเคยิงโชว์ทันทีไม่ทันตายใครมีปืนกลในเกมนี้คือแม่งสุดสุดยอดโกงคนอื่นมันปืนไรเฟิลธรรมดาปืนยาวโง่ๆมันมีไฟใครเอาระเบิดเพลิงมาเผาศัตรูอยู่ฟากโน้นใครเขายิงอะไรใครเขาบีบแตรกินน้ำก่อนหิวน้ำอ่าไหนวะศัตรูมาร์คโม่ๆเดี๋ยวก็โดนสักตัวแหละอืมโอ้ไม่ไม่ถึงหรอกตายก่อนไกลเกินบ้าบอวงแม่งบีบคือแบบไกลมากไม่มีทางโดดถึงหรอกเนี่ยเราอยู่ประมาณตรงเนี้ยและวงแม่งบีบมาถึงตรงเนี้ยบ้าปะเนี่ยมันมีอ่าสควอตเอื้อก็คือสควอตซื้อนะฮะที่จะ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 อยู่นอกวงได้วงบีบไม่ตายอยู่นอกวงสบายประมาณพันบาทประมาณนั้น
The enemy took the control point. Los, los, los! Macht schon! The control point is ours. The enemy's trying to capture our control point. Our team started capturing a control point.
โอ้เออเดี๋ยวนี้เว้ยเราถ้าอยู่ในรัศมีใกล้ๆอ่ะอยู่หลังกำแพงอ่ะหลบไม่พ้นนะเมื่อก่อนหลบพ้นเมื่อก่อนสมจริงดีเดี๋ยวนี้แม่งไม่ความสมจริงอะไรทั้งนั้นแหละ <laughs> ก็ไม่เชิงหรอกแต่มันก็ไม่ควรสมจริงขนาดนั้น ประมาณไหนวะ ประตูมันอยู่ นั่นปะหรือตรงนู้น มีขึ้นอีกชั้นไหมอะ
The enemy is trying to take the control point.
เอาเอาเอาติดอะไรอ่ะ โอ้ เกม เอาเอาเอาเน็ต โอ้ เน็ตโคตรแรงแต่บอกว่าเน็ตไม่ดีไม่เสถียร เฮ้ย
The control point was captured by the enemy.
เป็นไปได้ยังไง
The enemy is taking the control point. Our men are capturing the position.
เอาตั้งจุดเกิด อ๋อ โอเค เซตได้แค่ประมาณแถวนี้
We've captured the position.
ทิ้ง ของเพื่อนไว้ข้างล่างของเราตั้งข้างบน เสี่ยงไปหน่อย แต่ก็ดีกว่า ได้จุดยิง sniper ดีกว่า
The enemy has started capturing the control point.
ถ้าเพื่อนเกิดก็จะงงๆนะ อะไร ฉันมาอยู่ข้างบนได้ยังไง วิ่ง วิ่งหาทางลง <laughs>
The enemy's trying to capture our control point.
เต็มที่เลยเพื่อน ยิงแล้ว
Urrà!
นั่นแหละ <laughs> ปืนสวยเหมือนกันนี่
Maledizione, ho finito le munizioni, ricarico!
Damn, we lost the position.
เอ้า จุดเกิด แห้งไปแล้ว เพราะศัตรูมันมาเข้ามาแก้มยึด ยึดจุดไป
Dannazione, il mio caricatore è vuoto! Ricarico! Copritemi mentre ricarico!
โอ้โห ทำไมโดนเพื่อนมาถามก่อน ถามจริง โดนเพื่อน สร้างจุดเกิดไม่ได้ ศัตรูอยู่ มันกำลังมายึดจุดนี้เนี่ย อืม
Crepa, bastardo!
บางทีก็ mark รถถังได้ บางทีก็ mark ไม่ได้ เออเนี่ย mark ไม่ได้ เอ้ย mark ได้แล้ว แต่ไม่มีระเบิดเลย เยี่ยมไปเลยนะ มาแล้วมาแล้วต้องบินเพื่อนต่อยหน่อย เออ นั่นแหละทิ้งระเบิดไป ไม่โดด เพื่อนพยายามระเบิดกันอยู่ ตุ่มตุ่มตุ่ม แค่สะกิดเท่านั้นแหละ
Finalmente!
รบกวน เนี่ย แล้วพอระเบิดหมดก็ไม่มีใครทำอะไรได้ วิ่งร่อนไปร่อนมา เออ นั่นแหละ
Our forces are in position.
เออ นั่นแหละ
Uno, ne ho beccato uno!
ข้อเสียของเกมนี้นะครับ คือเวลายิงโดนศัตรูหนึ่งตัว แม่งจะพูด ก็กลายเป็นว่าเผยจุด ว่าตัวเราอยู่ตรงไหน ความบรรลัยบังเกิด กระสุนอยู่ไหนแน่ เดี๋ยวนะทำไมได้ยินเสียงตีน
The enemy is taking the control point.
อืม มีคนเหยียบระเบิด ระเบิดของเรา
We've lost the control point. The enemy has started capturing the control point.
โอ้โห ปืนกลจะไปสู้ได้ไง ไอ้พวกที่เป็นรูปมือเงี้ย มันเป็น มันมาทีมัน ผมว่าน่าจะแบบเพื่อนตีเดียวกัน กลุ่มเดียวกันมาทีแบบเป็นสิบอย่างเงี้ย อื้อหือ ผมเห็นไอ้ตัวรูปมือเต็มไปหมดเลย โอ้โห ยิงสวน <laughs> โหดเกิน แล้วบางครั้งอะ ถ้าเราเข้าไม่พร้อมกัน มันจะเห็นชื่อไม่เหมือนกัน เกมมันประหลาด มันเป็นบั๊กเว้ย มันยังไม่แก้ แล้วก็ไม่คิดจะแก้แล้ว ผมเห็นที่มันแก้อัปเดตใหม่ยังไง ก็เน้นเรื่องงานภาพมากกว่า เดี๋ยวหน่อยก็จะเป็นเกมชมวิวมากกว่าเกมแบบเล่นอย่างเงี้ย ไปทางไหนวะ ไม่ยอมขึ้นว่าศัตรูอยู่นี่แม่งอยู่ไหน ตายหนึ่ง ได้อยู่
Our defenses have failed.
เออ กระโดดร่มจบเกม
The enemy has taken control of the position.
ถ้าไม่ได้ระยะก็กางร่มไม่ได้ด้วย ทีละกระตืดทีละกระตืด แต้มมันดูได้น้อยลงเว้ย อืม ผมนั่งเล่นมาแบบสี่ห้าตาเงี้ย คือแต้มได้น้อยมาก ไม่ว่าจะต่อให้จะได้ที่หนึ่งที่สองที่สามแต้มน้อยมาก เอ็ก พี ขึ้นยากมาก เพราะตอนหลังผมสังเกตนะ ว่ามันจะเน้นขาย มากกว่า ขายแล้วก็เพิ่ม อี เอ็ก พี เป็นคูณสองคูณสามอะไรอย่างงี้ ส่วนถ้าเล่นแบบสายฟรีผมว่าน่าเกิดยากแล้วเกมนี้ผมว่าน่าจะ ตาม War Thunder ไปติดๆแล้วนะ อืม อืม ให้ดูแค่นี้แหละพอวันนี้ไม่มีใครเล่นด้วย จริงๆช่วงนี้ก็ไม่มีใครเล่นด้วยแหละ อืม เหงา <laughs>